สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube จ้า วันนี้ยายทรงคนโคราชมาอีกแล้ว ก่อนอื่นยายทรงต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยาย เป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปต่อๆไปเนาะ นี่วันนี้ยายเอาออมมาให้เพื่อนๆดูยายเคยทำคลิปไปละ แต่ว่ามันยังมาไม่ครบเนาะยังมาไม่ครบประเภทออม นี่ ความแตกต่างของเขาเพื่อนๆนี่ถอดยอดถอด ข้อถอดไหลแล้วเดี๋ยวยายทำเสาให้ก็ขึ้นสวยเห็นเพื่อนๆเขาทำเสาขึ้นสวย นี่ออมหน้าก็สวยเพื่อนๆแตกต่างขึ้นมาเยอะเลยนี่ อันนี้ออมออมลายกระหนกเพื่อนๆยายเคยให้เพื่อนๆดูแล้วเนาะตอนยายถ่ายคลิปอยู่หน้าบ้านนะถ้าใครติดตามของยายก็เห็นเนาะ ออมชมพู ออมลายกระหนก ออมนาค ออมทองนี่เพื่อนๆสวยงามแตกต่างกันไป เป็นไม้พวกประเภทซิงโกเนียมเลี้ยงง่ายโตไวเพื่อนๆนี่ หามาเลี้ยงนะเพื่อนๆแต่ว่ายายทรงว่าทุกคนต้องมีละ นะทุกคนต้องมี นี่สวยงามเพื่อนๆ สวยงามแตกต่างกันไปเลี้ยงง่ายโตไวตัดข้อตัดจำนวนก็ได้เนาะทำจำนวนแต่ว่ายายทรงก็มีเยอะแล้ว นี่กระถางเล็กอีกกระถางหนึ่ง สวยเพื่อนๆยายเคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วนะถ้าคนไหนติดตามคลิปยาย จะมี จะมีออมทองออมนาคออมมณีออมแคะญี่ปุ่น นะออมชมพูออมอะไรยายเคยทำคลิปไปแล้วเนาะ ออมประกายเพชรออมประกายนะยายเคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้ว นะนี่ความแตกต่างเขามียายเลยเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดู นี่ สวยงามเลี้ยงง่าย เป็นประเภทอะไรก็เรียกอะไรนะไม้ฟอกอากาศไม้มงคลนะเพื่อนๆเนาะ พันอะไรไม้พันซิงโกเนียมอ่าอย่างที่เขาเรียกกันเนาะพันซิงโกเนียมนี่มีหลายออมเพื่อนๆ ยายว่าทุกคนต้องมีแล้วเนาะเห็นเพื่อนๆเขามีในมือถือเนาะยายก็มีเอามาอวดเพื่อนๆบ้าง ออมลายกระหนกก็สวย ออมลายกระหนกสวยออมชมพูก็สวย นี่ออมนาค ออมทองแต่ว่าบางคนก็มีออมทรัพย์เนาะ คล้ายๆกันเนาะออมทรัพย์เนาะ คล้ายๆกันออมทรัพย์ แต่ว่าเขาเลี้ยงไปแค่นี้เนาะนี่ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนะเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปต่อๆไป นะนี่สวยงามเพื่อนๆยายทรงวันๆหนึ่งไม่ไปไหนเลย นะดูมือถือเพื่อนๆอ่าของเราก็มีเอาอวดเพื่อนๆบ้างเมื่อก่อนยายไม่เคยทำคลิปไม่เคยทำ YouTube เนาะ นี่ยายเพิ่งจะหัดทำ YouTube นะ นี่ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายนะเป็นกำลังใจให้กันนะ คลิปนี้ยายไปก่อนนะถ้ามีอะไรใหม่ๆยายจะมาให้เพื่อนๆดูอีกนะคลิปนี้ยายไปก่อนละสวัสดีจ้า